น้องแมวกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานทันใดนั้นน้องแมวก็ถูกดูดเข้าไปในสมุดในระหว่างที่น้องแมวกำลังตกใจน้องแมวก็ถูกประตูดูดเข้าไปอีกน้องแมวตกมาอยู่ในห้องที่น่ากลัวและบนกำแพงมีคำว่าต้องรวบรวมกุญแจให้ครบ5ดอกและแต่ละดอกจะได้มาก็ต่อเมื่อแก้โจทย์สำเร็จ
และพอน้องแมวเข้าใจแล้วก็เริ่มแก้โจทย์ที่อยู่บนกำแพง โจทย์กำหนดให้ f ของ x เท่ากับ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ 15x บวก4เราต้องการหาช่วงที่ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลด ขั้นแรกหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชันจะได้ว่า f' ของ x เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 6x ลบ15ต่อมาแก้สมการ f' ของ x เท่ากับ0นั่นคือ 3x กำลัง2บวก 6x ลบ15เท่ากับ0หารทั้งสมการด้วย3จะได้ x กำลัง2บวก 2x ลบ5เท่ากับ0ใช้สูตรกำลัง2ในการหาคำตอบจะได้ว่า x เท่ากับลบ1ลบราก6และ x เท่ากับลบ1บวกราก6ดังนั้นเส้นจำนวนถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วงได้แก่ช่วงลบ infinity ถึงลบ1ลบราก6ช่วงลบ1ลบราก6ถึงลบ1บวกราก6และช่วงลบ1บวกราก6ถึง infinity เมื่อตรวจสอบค่าอนุพันธ์ในแต่ละช่วงพบว่า ในช่วงแรกตั้งแต่ลบ infinity ถึงลบ1ลบราก6ค่าอนุพันธ์เป็นบวกหมายความว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ในช่วงที่ 2 ตั้งแต่ลบ1ลบราก6ถึงลบ1บวกราก6ค่าอนุพันธ์เป็นลบหมายความว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันลด และในช่วงที่ 3 ตั้งแต่ลบ1บวกราก6ถึง infinity ค่าอนุพันธ์กลับมาเป็นบวกอีกครั้งหมายความว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม สรุปได้ว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงลบ infinity ถึงลบ1ลบราก6และในช่วงลบ1บวกราก6ถึง infinity และเป็นฟังก์ชันลดในช่วงลบ1ลบราก6ถึงลบ1บวกราก6
หลังจากได้กุญแจมาแล้วน้องแมวก็ไปยังอีกห้องผ่านประตูที่น่ากลัว
น้องแมวอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่น่ากลัวและมีโจทย์สลักไว้บนต้นไม้น้องแมวเห็นก็เริ่มทำโจทย์ โจทย์กำหนดให้ฟังก์ชัน f ของ x เท่ากับ x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 9x กำลัง2บวก27เราต้องการหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ค่าสูงสุดสมบูรณ์และค่าต่ำสุดสมบูรณ์ เริ่มจากการหาอนุพันธ์อันดับ1จะได้ว่า f' ของ x เท่ากับ 4x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ลบ 18x จากนั้นตั้งสมการ f' ของ x เท่ากับ0เพื่อหาจุดวิกฤตเราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 2x คูณด้วย 2x กำลัง2ลบ 3x ลบ9เท่ากับ0ดังนั้นจะได้คำตอบคือ x เท่ากับ0 x เท่ากับลบ3ส่วน2และ x เท่ากับ3นำค่าที่ได้มาแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นช่วงได้แก่ช่วงลบ infinity ถึงลบ3ส่วน2ช่วงลบ3ส่วน2ถึง0ช่วง0ถึง3และช่วง3ถึง infinity ตรวจสอบเครื่องหมายของอนุพันธ์ในแต่ละช่วงพบว่าฟังก์ชันลดลงในช่วงลบ infinity ถึงลบ3ส่วน2เพิ่มขึ้นในช่วงลบ3ส่วน2ถึง0ลดลงอีกครั้งในช่วง0ถึง3และเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วง3ถึง infinity ดังนั้นสรุปได้ว่าที่ x เท่ากับลบ3ส่วน2ฟังก์ชันเปลี่ยนจากลดเป็นเพิ่มจึงเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ที่ x เท่ากับ0ฟังก์ชันเปลี่ยนจากเพิ่มเป็นลดจึงเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ และที่ x เท่ากับ3ฟังก์ชันเปลี่ยนจากลดเป็นเพิ่มจึงเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ จากนั้นคำนวณค่าฟังก์ชันในแต่ละจุดจะได้ว่า f ของลบ3ส่วน2มีค่าเท่ากับ297ส่วน16ประมาณ 18.56 f ของ0มีค่าเท่ากับ27และ f ของ3มีค่าเท่ากับลบ27สรุปได้ว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์คือที่ x เท่ากับ0ค่าเท่ากับ27จุดต่ำสุดสัมพัทธ์มี2จุดคือที่ x เท่ากับลบ3ส่วน2ค่าเท่ากับ297ส่วน16และที่ x เท่ากับ3ค่าเท่ากับลบ27เมื่อพิจารณาค่าสูงสุดและต่ำสุดสมบูรณ์พบว่าฟังก์ชันไม่มีค่าสูงสุดสมบูรณ์เพราะเมื่อ x มีค่าสูงมากหรือค่าลบมากฟังก์ชันจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงบวก infinity แต่ค่าต่ำสุดสมบูรณ์คือลบ27ที่ x เท่ากับ3หลังจากหาอนุพันธ์อันดับ1แล้วเราได้ว่า f' ของ x เท่ากับ 4x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ลบ 18x หรือแยกเป็น 2x คูณกับ 2x กำลัง2ลบ 3x ลบ9เพื่อตรวจสอบว่าฟังก์ชันเพิ่มหรือลดเราเลยสร้างตารางโดยนำจุดวิกฤตที่ได้คือลบ3ส่วน2 0และ3มาแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นช่วงๆจากนั้นแทนค่าในแต่ละช่วงลงไปดูเครื่องหมายของอนุพันธ์ ถ้า f' มีค่าเป็นลบแปลว่าฟังก์ชันกำลังลด ถ้า f' มีค่าเป็นบวกแปลว่าฟังก์ชันกำลังเพิ่ม ดังนั้นในตารางจะได้ว่า เมื่อ x น้อยกว่าลบ3ส่วน2ค่าอนุพันธ์เป็นลบฟังก์ชันลดลง เมื่อ x อยู่ระหว่างลบ3ส่วน2ถึง0ค่าอนุพันธ์เป็นบวกฟังก์ชันเพิ่มขึ้น เมื่อ x อยู่ระหว่าง0ถึง3ค่าอนุพันธ์กลับมาเป็นลบฟังก์ชันลดลง เมื่อ x มากกว่า3ค่าอนุพันธ์เป็นบวกฟังก์ชันเพิ่มขึ้น ในตารางเลยสรุปทิศทางการเปลี่ยนแปลงเป็นลดเพิ่มลดเพิ่มตามช่วง ตรงนี้ทำให้เราสามารถบอกได้ทันทีว่าจุดลบ3ส่วน2และ3เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เพราะฟังก์ชันเปลี่ยนจากลดเป็นเพิ่มส่วนจุด0เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์เพราะฟังก์ชันเปลี่ยนจากเพิ่มเป็นลด หลังจากได้กุญแจมาแล้วน้องแมวก็ไปยังอีกห้องผ่านประตูที่น่ากลัว น้องแมวตกมาอยู่ในห้องที่เหมือนกับอยู่ในตัวของสัตว์ประหลาดและบนหัวใจมีโจทย์คณิตศาสตร์เขียนติดไว้น้องแมวเห็นแล้วก็เข้าไปแก้เลยเรามีโจทย์ว่าต้นทุนเท่ากับเศษ1ส่วน4 x กำลัง2บวก350 x บวก2,500ราคาขายต่อหน่วยเท่ากับ 1,000 ลบ x รายรับเท่ากับ500ลบเศษ1ส่วน2 x คูณด้วย x ดังนั้นฟังก์ชันกำไรจึงได้ว่า f ของ x เท่ากับวงเล็บ 500x ลบ1ส่วน 2x กำลัง2ปิดวงเล็บลบด้วยวงเล็บเศษ1ส่วน4 x กำลัง2บวก 350x บวก 2,500 ปิดวงเล็บ เมื่อทำการจัดรูปจะได้ว่า f ของ x เท่ากับลบ3ส่วน4 x กำลัง2บวก 150x ลบ 2,500 จากนั้นเราหาอนุพันธ์จะได้ว่า f' ของ x เท่ากับลบ3ส่วน2 x บวก150เมื่อต้องการหาค่าสุดโต่งให้ f' ของ x เท่ากับ0เราจะได้สมการลบ3ส่วน2 x บวก150เท่ากับ0แก้สมการแล้วจะได้ x เท่ากับ100เมื่อนำ x เท่ากับ100แทนลงในสมการฟังก์ชันกำไรจะได้ว่า f ของ100เท่ากับลบ3ส่วน4คูณ10,000บวก15,000ลบ2,500เมื่อนำมาคำนวณจะได้คำตอบเท่ากับ 5,000 ดังนั้นสรุปได้ว่ากำไรสูงสุดเกิดขึ้นเมื่อ x เท่ากับ100และจะได้กำไรสูงสุดเท่ากับ 5,000 หลังจากได้กุญแจมาแล้วน้องแมวก็ไปยังอีกห้องผ่านประตูที่น่ากลัว น้องแมวตกมาอยู่ในท้องทะเลและมีปลาที่ดวงตาใหญ่มากและน่ากลัวมากกำลังจ้องอยู่และในแววตานั้นมีโจทย์พอแมวเห็นก็เริ่มแก้โจทย์อีกครั้งโจทย์นี้ต้องการหาค่าสูงสุดของฟังก์ชันซึ่งเริ่มต้นจากสมการ f ของ x เท่ากับ x วงเล็บ100ลบ 2x ปิดวงเล็บครับ ขั้นตอนแรกเราจะจัดรูปสมการให้ง่ายขึ้นโดยกระจาย x เข้าไปในวงเล็บจะได้เป็น f ของ x เท่ากับ 100x ลบ 2x กำลัง2 ขั้นตอนที่ 2 เราจะหาอนุพันธ์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า diff ของฟังก์ชันนี้เพื่อหาจุดที่ความชันเป็น0ซึ่งคือจุดที่ฟังก์ชันมีค่าสูงสุดอนุพันธ์ของ 100x คือ 100 ส่วนอนุพันธ์ของลบ 2x กำลัง2คือลบ 4x ดังนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้คือ f prime ของ x เท่ากับ 100ลบ 4x ขั้นตอนที่ 3 เราจะหาค่า x ที่ทำให้ฟังก์ชันมีค่าสูงสุดโดยตั้งสมการอนุพันธ์ให้เท่ากับ0คือ 100ลบ 4x เท่ากับ0เมื่อแก้สมการนี้แล้วเราจะได้ค่า x เท่ากับ 25 ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำค่า x ที่ได้คือ 25 กลับไปแทนในสมการตั้งต้นเพื่อหาค่าสูงสุดของฟังก์ชันครับจะได้ f ของ 25 เท่ากับ 25 วงเล็บ 100ลบ2คูณ25 ปิดวงเล็บซึ่งเมื่อคำนวณแล้วจะได้ 25คูณ50 และผลลัพธ์สุดท้ายคือ 1,250 ครับ หลังจากได้กุญแจมาแล้วน้องแมวก็ไปยังอีกห้องผ่านประตูที่น่ากลัว พอเข้ามาแล้วน้องแมวเจอกับชายชราที่มีโจทย์ลอยอยู่บนหัวน้องแมวเห็นก็ช่วยกันแก้โจทย์ กำหนดให้เชือกยาว 60 เมตรใช้ล้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยให้ด้านสั้นเท่ากับ x และด้านยาวเท่ากับ 60ลบ x หาร 2 ทำให้อัตราส่วนด้านยาวเป็น1ต่อ3พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเขียนเป็นฟังก์ชัน a ของ x เท่ากับ x ยกกำลัง2หาร 16บวก3คูณ60ลบ x ยกกำลัง2หาร64 เมื่อขยายสมการจะได้ว่า a ของ x เท่ากับ 7x ยกกำลัง2ลบ 360x บวก 18,000 ทั้งหมดหารด้วย 64 หาอนุพันธ์ครั้งแรกจะได้ a ประหนึ่งของ x เท่ากับ 7x ลบ180 ทั้งหมดหาร 32 ตั้งสมการอนุพันธ์เท่ากับ 0 7x ลบ180 เท่ากับ 0 จะได้ x เท่ากับ 180 ส่วน 7 ประมาณ 25.71 ตรวจสอบด้วยอนุพันธ์ลำดับ 2 ได้ว่า 7 ส่วน 32 มากกว่า 0 แสดงว่าค่านี้ให้พื้นที่น้อยที่สุด ดังนั้นต้องตรวจสอบค่าที่ปลายเขตคือ x เท่ากับ 0 และ x เท่ากับ 60 เมื่อ x เท่ากับ 0 พื้นที่เท่ากับ 18,000 หาร 64 เท่ากับ 168.75 ตารางเมตร เมื่อ x เท่ากับ 60 พื้นที่เท่ากับ 3,600 หาร 16 เท่ากับ 225 ตารางเมตร เมื่อ x เท่ากับ 180 ส่วน 7 พื้นที่เท่ากับ 4,725 หาร 49 ประมาณ 96.43 ตารางเมตร สรุปว่าพื้นที่มากที่สุดเกิดเมื่อ x เท่ากับ 60 ซึ่งได้พื้นที่เท่ากับ 225 ตารางเมตร หลังจากแก้โจทย์เสร็จแล้วพ่อมดได้ให้กุญแจให้กับแมวทั้ง 4 หลังจากได้กุญแจครบทั้ง 5 แล้วแมวน้อยทั้ง 4 ก็รีบเปิดประตูสู่ทางกลับบ้านหลังจากกลับมาได้แล้วแมวทั้ง 4 ก็รีบหนีกลับบ้าน